อ้อ ถ้าฉันมีคาถาฉันจะเสกเธอให้หลงรัก และใครจะไปรู้ว่าฉันน่ะชอบนะทูพัก เธอบอกว่าชอบนักร้องหน้าตาหน้าเกาหลีก็นั่นนะสิใครๆก็ชอบคนหล่อนี่ เขาก็ควรจะโคตรรวย เธอน่ะก็โคตรสวย แต่เธอฉันน่ะจะไม่ฟังฉันหรอกว่าฉันจะทำเพลงของฉันทุกๆคำคำทอก พี่ไม่มีหรอกคำรวยหรูเพราะมีแต่ตอนนี้ก็มีอยู่แค่รถหรูและเธอนั้นดังดูด้วยจอ LED และใครจะไปรู้ว่าบ้านพี่นั้นมันไม่มีทีวีก็แค่นั้นหลอกเธอมาให้ดูแมวและแต่ตอนนี้ยังที่สักไว้ก็คงไม่คาดแคล้วอะไรก็คงจะแทงไม่เข้าถ้าไม่ใช่หำพี่อะไรก็คงจะแทงน้องไม่เข้า TAYTAY จังไรสติ TAY TAY เจียเจีย เอ้ย